สวัสดีค่ะ อยู่กับเซเวอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถคอกเข้าใหม่ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ไม่ เจ็ดพัน กว่านะคะ เป็นคอกทุกหนักเพลาลอย สี่ถึงห้า ตันนะคะ รีโวโฉมใหม่ ใครสนใจมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคันนี้เป็นโฉมหน้าหมูป่าสีเทาดำนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กเวลคู่หน้านะคะ ด้านหลังเป็นล้อบรรทุกกระทะผ่ายางมิชลินนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ คอกสูง สิบ ชั้นครึ่งนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะคะ รวมของแต่งแล้วนะคะ ห้าแสนเก้าพัน เองนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ฟรีดาวน์แล้วยังผ่อนถูกนะคะ สามารถเอาไปวิ่งงานยาวๆได้เลยนะคะ ยางก็เป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ น้องๆที่กำลังมองหารถนะคะ ทุกหนักสิ่ง สี่ถึงห้า ตันนะคะ ตอนนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายคันนะคะ ประวัติดีขับฟรีไปเลย สาม เดือนนะคะ ทักทายกันมาได้เลยจ้า